ยำหนังหมูจ้า ใครที่คิดไม่ออกเมนูวันปีใหม่จะทำอะไรนะ ไปดู ยำหนังหมูจ้า
เปรี้ยวกามลั่น
บอกเลยว่ากับแก้มอย่างดี ตอนนี้เป็นคนดีอยู่ไงยังไม่กินเหล้ากินกับข้าวไปก่อน ของโปรดตัวไหมเนี่ย
ไม่ใช่
คุณไม่เป็นเหรอ อืม เอายอดไป
เขากินเป็นเหรอ มันหวานสลัดหวานใช่ไหมสลัดมัน
แต่ก็อร่อย ขมนิดนิดอะไรคะ
ผมไม่
อืมเออมันมันจริงมันจะมันมันตัวลองดูไหม
หนังหมูนี่เขาว่ารีบกินแข็งแล้วเนี่ยเคี้ยวไม่ออกเลย อากาศเย็น
สูตรตามนี้เลยทุกคนที่ทุกคนเห็นในคลิปนะแม่ครัวมือหนึ่งของบ้านโคกสลุง อร่อยว่ะ
อืมติดใจเอาดิ
กินสะเดาครั้งแรก อร่อยจริงติดใจสะเดาเฉย กินกับอะไรก็อร่อย
เพื่อคุณสนใจอยากกินกระเพราอยากกินสะเดาเหรอ
มาหาซื้อตลาด นี่ยังไม่ออกเลยไหนหัวหอมไหน อันนี้ยังไม่ออกเลยไหนอ่ะตัวลองชิมหนังหมู
หนังหมูอะเหรอ หัวหอม
<laughs> กินสะเดาครั้งแรกเห็นหน้าเขากินแล้วรูดไอเราก็เด็ดก้านไงไม่รู้ไง คือเขากินแค่ตัวเม็ดมันใช่ไหมคะ
ตามจริงอะตรงนี้ที่มันมีประโยชน์ที่สุดนะของแก่นสะเดาอะมันคือตรงนี้ ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเขาเพิ่งหัดกินด้วยอ๋อเขาเขารูดแบบนี้นี่เขารูดแค่นี้ใช่ไหมเออว่าเพิ่งรู้
กินกับอะไร
น้ำน้ำพริกเผา
เอส พี ที แปดเก้า ที่นี่มีโบนัสมาแจกให้เยอะมาก สมัครสมาชิกได้ไม่มีขั้นต่ำ สมัครตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปรับสิทธิ์หมุนวงล้อเสี่ยงโชคทันทีฝากถอนออโต้รวดเร็วทันใจมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แถมรองรับ True Money Wallet ด้วย สมาชิกใหม่รับโบนัสทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใครสนใจก็ add ไปได้เลยนะคะ ที่ แอท เอส พี ที แปดเก้า อย่าลืมมีแอดด้านหน้านะคะ
น้ำพริกเผา มันถามว่าขมแค่ไหนขมเหมือนมะระ มะระใครที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยกินมะระไม่ชอบกินมะระแต่พอกินได้อะขมประมาณนั้นเลย อร่อยอ่ะ ขมจริงลองไหมอุ้ยรีบกินดีกว่าเดี๋ยวไปเตรียมตัวทอดหมูแดดเดียวละ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ใครที่สนใจสั่งน้ำพริกกากหมูหรือหมูแดดเดียวล่ะ
ก็ทักเพจมาทักแชทมาเลย